ที่การอาบน้ำน้องหมากันนะคะ เริ่มแรกเลยเราต้องล้างสิ่งสกปรกที่ตัวขนน้องหมาตัวน้องหมาออกก่อนโดยใช้น้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้ว ล้างสิ่งสกปรกออกเสร็จแล้วเราก็จะใช้แชมพูตัวนี้ที่เราผลิตขึ้นเองจะทำขึ้นเองกับใช้กับน้องหมาจริงๆ ใช้ได้กับสุนัขทุกสายพันธุ์เลยนะคะ แชมพูตัวนี้ใช้ง่ายค่ะ ไม่ต้องผสมอะไรเลย สามารถฟอกบนตัวน้องหมาได้เลย ใช้ได้เท่าที่เราต้องการ ปริมาณแล้วแต่ขนาดน้องหมานะคะ หมาเล็กหมาโตใช้ได้หมด ฟอกให้ทั่วตัว เออ ฟอกให้ทั่วนะคะ นวดฟอกเบาๆไปทั่วตัวน้องหมา สูตรนี้เป็นสูตรอ่อนโยนค่ะ ไม่ระคายเคือง ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้แล้วก็น้องหมานะคะ ฟอกให้ทั่วทำความสะอาดขน เมื่อเราฟอกทั่วตัวแล้ว เราก็ล้างทำความสะอาด ล้างตัวแชมพูออกให้หมด โอเค เสร็จค่ะ